อืม
นาทีที่เราเห็นน้องฟ้าเขาดูเครียดมากไหมคะ
อะไรนะเครียด
เครียด
เครียดเครียดคือเขาก็เขาไม่ได้ไม่
ไม่ได้ตั้งใจ
เขาไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นหรอกคือเจตนามันไม่ใช่ต้องการที่จะทำร้ายใครเลยมันมันคือมันคือเกมมันคือกีฬาแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่ามัน มันเกิดการเจ็บตัวกันได้นี่ยังเขียวมาเลยยังไม่ได้ล้มเลยนะคะนี่ยังเขียวเลยอืม
แต่เขาก็ได้มีการขอโทษขอโพย
ขอโทษขอโพยน้องน้ำฟ้าแทบจะลงไปกราบเก๋ไก่อยู่แล้วค่ะคือเขาเขารู้สึกขอเสียใจจริงๆอ่ะอืม เนาะอย่าไปด่ากันเลยมัน เป็นเรื่องกีฬามีแพ้มีชนะมีเจ็บกันบ้างไม่เป็นไรค่ะ อืม
ทีนี้คือในเรื่องของสภาพจิตใจได้มีโอกาสได้คุยกับน้องฟ้าหลังจากนั้นไหม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีโอกาสเลยค่ะแต่ก็บอกตั้งแต่วันนั้นอะก็บอกน้องไปว่าเออไม่เป็นไรหรอกมันเป็นมันคือกีฬา เออ
แต่ดราม่าก็หนักเหมือนกันนะคะพี่เวลา
เนาะ
เออ
ดราม่าหนักมาก
เราอย่าไปดราม่าค่ะเนี่ยเราดูกีฬากันหรือเปล่าเป็นเรื่องปกติ ในการแข่งกีฬามันเรื่องปกติมากเลยค่ะขนาดคนที่เป็นมืออาชีพเขายังขาหงขาหักเขายังแขนหักกันได้เลยเนาะอย่าไปดราม่ากันเลย เขาไม่ได้ตั้งใจ ขอบคุณค่ะ
แชร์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 ครับ ต่อไป
ขอโทรศัพท์ฝั่งขวาด้วยค่ะ
ไปไปไป
นี่นี่นะนี่นะนี่นี่
วิชชี่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ห้าสี่สามสองอ่ะอแมนด้าจ๋าวันนี้มาร่วมงานวิชชี่ครับเป็นไงบ้างเอ่ยครับ
วันนี้มาร่วมงานวิชชี่นะคะก็ต้องบอกก่อนอื่นบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะนี่เป็นงานแรกของวิชชี่ที่เป็นอีเวนต์ใหญ่ของประเทศไทย
ครับ อืม
ซึ่งก็จัดยิ่งใหญ่มากให้สมกับความเป็นวิชชี่ค่ะเพื่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะ
ได้ครับ ครับ อ่า
Vichy Specialist
ครับ
Sixteen Serum ค่ะ
อ่าตอบโจทย์สำหรับผิวพรรณอะไรยังไงบ้างครับ
ตอบโจทย์สำหรับผิวของผู้หญิงทุกคนเลยจริงๆก็มีคนถามว่าเออใครสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้บ้าง
อืม อืม
อยากจะบอกว่าทุกคนเลยค่ะเพราะว่าเราป้องกันดีกว่าต้องมาแก้เนาะเพราะว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยเขาช่วยเรื่องการ
อืม
boost and warm collagen ที่อยู่ภายในชั้นผิวของเราทำให้ริ้วรอยเนี่ยลดเลือนลงภายในสองสัปดาห์ซึ่ง
อืม เออ
ได้คิดว่าทุกคนก็ควรจะต้องใช้
เออ
แล้วมันซึมไวด้วยค่ะเหมาะกับ
และ เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ อากาศบ้านเราใช่
อาการบ้านเราเออ อย่างตัวแมนน่ามีปัญหาอะไรที่ต้องแบบดูแลเป็นพิเศษไหมพวกเสริมสร้างคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ย
เยอะแยะเลยค่ะน่าจะเหมือนเหมือนทุกคนแหละเพราะว่า
อ่า
มันก็เป็นช่วงๆเนาะบางช่วงก็ เครียด นอนน้อยอ่าหิวผิวก็เริ่มเหี่ยวแล้วรู้สึกว่ามันไม่มันไม่ฟูน้ำใช่ค่ะแล้วก็มันได้คิดว่าทุกคนเนี่ยก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าช่วงนี้เราใช้ชีวิตยังไงเรานอนน้อยหรือเปล่าความเครียดเรากินอาหารเป็นยังไงใช่ไหมคะแต่ว่าการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่มันเหมาะกับผิวหน้าของเราเนี่ยได้คิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญ
เออ ก็เริ่มแบบ อืม ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์แล้วยังไงให้ฝากหน่อยครับ
ใช่ค่ะยังไงก็ตอบโจทย์นะคะฝากวิชชี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ